ช่วยมาแล้วสวัสดีครับลิปดา
สวัสดีครับ
ครับลิปดามาทำอะไรลูกวันนี้
มาถ่ายเบเบต
วันนี้เนาะเราไม่ได้ถ่ายคลิป
สุ่ม
beyblade กันนานเลยนี่ลิปดาจะมาโชว์ตัวใหม่ของลิปดาด้วยมีตัวอะไรมา
ใช่ ก็คือซากุระเซม
เนี่ยในตัวนี้ในกล่องเนี้ย มันจะมีตัวให้เรามันจะเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมลิปดามันจะมีว่าเราจะได้ตัวไหนนะจะมีเนี่ยไอหมาแดงเนี่ย
ใช่ มี6ตัว
แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีปลาวาฬ
วานมีซากุระมีเต่าขนองมีโคบอลดากูนมีดานบัสเตอร์
อ๋อแหละโอเค และลิปดาอยากได้ตัวไหนที่สุดครับ
ท้ายเรือเลยนะ
ถ้าให้เลือกอยากได้ตัวไหนสุดลิปดาอยากได้ปลาวาฬสุดเหรอ
ใช่
งั้นลิปดาเรามาแกะเรามาลุ้นกันว่าลิปดาจะได้ตัวอะไร
โอเค
โอเคเรามาลุ้นกัน ว่าลิปดาจะได้ตัวที่ลิปดาอยากได้ไหมนะ ลิปดาแต่ถ้าตัวพ่อดูอ่ะตัวที่ได้ยากที่สุดอ่ะคือตัวสีแดงกับตัวปลาวาฬนะมันเป็นตัว
แต่ ใช่
rare เห็นไหมในกล่องอ่ะมันจะบอกว่านี่ตัวนี้กับตัวเนี้ยเป็นตัว rare หายาก
ตัวไหนแรงสุดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะลองดูลองแกะดู โหจริงต้องไปเอาคัตเตอร์มาก็ได้ลูกไปเอาคัตเตอร์มาหน่อย เล็บพ่อไม่มี ไปคัตเตอร์มา มาลูกมา โอเคครับเด็กๆอย่าเล่นคัตเตอร์เองนะครับมันจะบาดนะ
ระวังโดนบาดนิ้ว
ใช่ลิปดาก็จะไม่กล้าทำเองเลยใช่ไหมครับให้พ่อทำนะอ่ะโอเคลิปดาลองแกะดู เดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อนเดี๋ยวลิปดาจะลุ้นใช่ไหม เรายังไม่ดูการ์ดนะ ชึบ
ไปดูการ์ด
ชึบเอาออกมาชึบ
เอาไปซ่อนเลย
เลยเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อแกะสีดำๆออกก่อน โอ้โหมันทำไมแกะยากเนี้ยกล่องเนี้ย นี่มีการ์ดมาด้วยนะครับแต่เรายังไม่ได้ดูนะครับเราจะเอาของออกมาก่อน ฮึบ ฮึบ เหนียวมาก
การ์ดออกมายัง
เป็นสีดำแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเหนียวจริงๆเดี๋ยวพ่อแกะก่อน ลิดาลุ้น ลิดาลุ้นโอ้ยออกไปแล้วหนึ่ง
ไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย อ่ะนี่สอง
แก
พอได้สามชิ้นส่วนแล้วครับนี่นะครับมีทั้งเบสทั้ง ratchet แล้วก็บิด มันมีที่ชูดไหมกล่องเนี้ย
ไม่มี
อ๋อมันจะไม่มีที่ชูดใช่ไหมมันเป็นตัวเบสอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้ามีที่ชูก็ต้องเป็นของปลอม
อีกแบบหนึ่งอ๋อโอเคไปลิปดาลองแกะสิ
โอเคพ่อแกะเลย
ให้พ่อแกะได้เหรอ
ใช่ไม่ต้องบอกว่าเป็นสีอะไร
งั้นพ่อจะแกะเซอร์ไพรส์ลิปดาก่อนนะครับให้ลิปดาแกะอ๋อให้พ่อตัดก่อนแล้วหนูแกะเองนะ ให้พ่อตัดก่อนหนูเปิดเองอ่ะ เปิดอันตัดเทนที่หนึ่ง ตัดอันที่สอง ต่อไปตัดอันที่สามเป็นบิดนะครับ ลิปดามาเปิดดูเลย
โอเค
แล้วนะครับเรามาลุ้นนะครับว่าลิปดาจะได้ตัวอะไร ฮึบ
ว้า
ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
ว้า เย้ นี่
รู้ไได้ปลาวาฬอย่างที่ลูกอยากได้อ่ะ
ปลาวาฬที่หนูอยากได้
เอ้ยไหนพ่อขอดูหน่อย มันเป็นตัวแลมันหายากตัวปลาวาฬน่ะ
ใช่
โอ้ย
แล้วใช่เป็น
นี่ลิปดาได้ปลาวาฬจริงด้วยดูที่ราเชตบิดยังไงโอ้ยนี่ตัวปลาวาฬที่ได้อยากได้เลยนะครับ เอ้ย
บิดบิดบิด
ดีใจดีใจ
บิดนี่ของดีเลยนะ
ใช่เหรอ ใช่ไหม
เอ๊ะ
เอ้
เดี๋ยวเราช่วยดู
ย ลองประกอบนะเอาแล้วลิปดาได้ตัวที่ชอบแล้วลองมาดวลซิว่ามันจะเก่งไหมตัวเนี้ย เป็นไงบ้างอ่ะลองชุดดูดิหนูลองชุดก่อนดิชุดเพียวๆก่อน
ได้แล้ว
เนี่ยนะครับลิปดาจะลองชุดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
แถมตัวมัน
ฮึบ โอเค ว้าว เรามาลองสู้ไหม
เอา
เดี๋ยวมาลองสู้นะ นี่นะครับเดี๋ยวลิปดาจะมาลองสู้กับ4ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเดี๋ยวปะทะวานตัวเก่า ปะทะวานตัวใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเจอปลาวานด้วยก่อนเลยคู่แรกมา พอตั้งกล้องก่อนปึ๊บ
วานเวฟ ตัวใหม่สู้กับวานเวฟตัวกาก
โอเค
แต่ยังไม่จุด
เดี๋ยวนะครับตัวแรกนะครับพ่อลุยจะใช้
วานเวฟ
วานเวฟตัวเก่าปะทะลิปดาดู
วานเวฟตัวใหม่
โอเคมาเจอนะครับ
วานเวฟใหม่ล่าสุด
Ready set 3 2 1 go shoot นะครับอุ้ย
ดูวาน
ดุเดือดมาก ใครจะเป็นผู้ชนะครับ ศึกแรก โอ้โห พ่อลุยแพ้ไปครับของลิปดาชนะนะครับโอ้โห
ตัวสุ่มกันนะเนี่ย
ยกที่หนึ่งพ่อขอแก้ตัวยกที่สอง
เราขอเอาใหม่แล้วไปจัดให้มันดีกว่า
ลองดูอะไรจะยังไงจัดยังไง ไอตัวนี้มา ตัวที่สองมาครั้งที่สองครับ
โอเค
ครั้งที่สอง Ready set 3 2 1 go shoot โอ้โห ชนะครับสรุปนะครับโอ้ตัววานของลิปดาเป็นผู้ชนะครับแสดงว่าตัวนี้มันเก่งอะลิปดา งั้นพ่อเราตัวอื่นมาปราบแล้วล่ะ
เฮ้ย
ถ้างั้น ต่อไปต้องเจอ ลีออนเคส
โคตรกะ
เจอลีออนเคสมา ตัวแรกตัวนี้แพ้ไปแล้วนะครับ
อันนี้ไก่เลยนี่ เลียงเคสไก่เลย
มาลองดูเดี๋ยวก็รู้อย่ามาว่าลีออนเคสพ่อ Ready set 3 2 1 go shoot เอาแล้วครับ
อาจจะไก่นะ
ไก่เหรอเดี๋ยวรู้
อาจจะไก่ถ้าไม่ใช่ ถ้านี้ น่าจะ
เอานั่นนะ <laughs> เสร็จลีออนเคสพ่อเอายกที่สองมายกที่สองมาแก้ตัวมายกที่สองมา มา เร็ว
ให้เราจะแพ้
Ready set 3 2 1 go shoot อุ้ย Extreme Dash เสร็จลีออนเคสพออีกแล้วโอเคสรุปว่าตัวนี้แพ้ลีออนเคสงั้นเดี๋ยวมาต่อไปเจอตัวนี้พ่อหน่อย ดามาเจอตัวนี้พ่อ สกอร์ปิโอมาเจอสกอร์ปิโอเจอไอ้แมงป่องของพ่อลิปดาใช้ตัวลายมา
วันเวท
ลิปดาเอาจริงกันนะครับดูลิปดาชุดนะครับวิธีการชุดของลิปดานะครับ อันนี้ลิปดาจะเอาจริงเลยนะครับ Ready set อุ้ยแป๊บนึงนะพ่อ โอเค Ready set
แป๊บนึง
Ready set 3 2 1 go shoot โดนใครจะชนะครับ
อยู่แล้ว
เสร็จเลย <laughs> ว้า
เปลี่ยนคอมโบได้ปะ
เปลี่ยน combo อ่ะลองปรับนี่ครับลิปดาจะปรับ combo แล้วเพราะว่ามันสูงไปใช่ไหม อ่ะต่อไปลิปดาใส่ลิปดาไปเปลี่ยนใส่อะไรมาบ้างลูก นี่นะครับลิปดาไปเปลี่ยน combo คือใส่อะไร
เดี๋ยวบอก 90 บิต E
ใส่อะไรนะ
ใส่วันเวทตัวใหม่90 บิต E
ใส่บิต E เหรอโอเคมันจะโหดไหมบิต E อ่ะ
เดี๋ยวขอลองชุดก่อน
มาเดี๋ยวเรามาดูบิต E ดูดิมันจะมาชนะได้ไหมอ่ะลองให้ชุดก่อน
ขอลองชุดก่อนได้ไหม
เป็นไงมั่งโอเคไหม มาลองดูบิต E จะชนะพ่อได้ไหม ไอตัวนี้สกอร์เปียนลิปดาเมื่อกี้แพ้ดูดิลิปดาเปลี่ยนมาจะชนะไหม Ready set 3 2 1 go shoot นะครับตัวนี้ใส่บิต E จะโหดไหมครับ โอ้ยแต่หมุนดีขึ้นนะพอใส่บิต E
ซื้อได้เยอะขึ้นโจมตีดี
ใช่ไหมโจมตีดีขึ้นไหม
แต่ถ้าว่าน่าจะสกุลโอสุดใจ เสมอ
โอ้ยชนะ
หนูชนะ
หยุดทีหลังใช่ชนะโอ้พอใส่บิดอีโหดเลยมาหลอนลิปดาชนะ
อ๋อมันหนูรู้แล้วที่มันเป็นแบบนั้นเพราะมันรัวอันนี้
ยังโหด มันโดนอะไร
นี่
อ๋อมันมีแหลมๆอย่างนี้อ๋อดูนะครับ
แต่หนูบอกอันนี้
มันมีเอาไหนมันมีอาวุธพิเศษยังไงนะตัวเนี้ย
เพื่อนหนูบอกว่าอันนี้คือแบบป้องกันไม่ให้เจ็บอันนี้คือแบบโจมตี
ไหนมาพ่อดูสิ
เพื่อนหนูบอก
เห็นไหมลองมาดูให้ดูชัดๆนะครับนี่มันมีตรงนี้ไว้โจมตีใช่ไหมลิฟตรงที่เป็นแหลมๆมีโจมตีนะครับนี่ โอเคเท่นะลิฟมันสวยนะตัวเนี้ยนะมันเป็นแบบน้ำเงินเงาเงาม่วงม่วงเลยนะเนี่ยลองดูดีๆมันจะเป็นน้ำเงินเงาม่วง
นี่นะดูนะ นี่เป็นแบบ
ใช่ไหมมันเป็นน้ำเงินเงาม่วง
พอมองข้างนี้มันเป็นแบบสวยมาก
โอเค โอเคก็วันนี้ก็เป็นไงลิปดาชอบไหมไอตัวนี้ ถือว่าดีไหมไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะลูก
ไม่รู้
มันชื่อว่าเวเว็บหรือเปล่าเดี๋ยวเราพ่อดูชื่อดิ
เวฟอยู่นี่
หรอดูชื่อที่กล่องมันชื่ออะไร
มันเป็นภาษาจีน
ภาษาจีนเนาะภาษาญี่ปุ่นนะมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวผู้ชมถ้าผู้ชมรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
เดี๋ยวหนูไปให้แม่อ่านให้
ให้คอมเมนต์แม่อ่านได้ไหมภาษาญี่ปุ่นถามแม่พลอยสิ
แม่อ่านภาษาญี่ปุ่นให้
แม่พลอยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นไรเดี๋ยวอะไรละให้ลิปดาเดี๋ยวให้เพื่อนๆพิมพ์บอกในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ ลิปดาสรุปแล้วเป็นไงบ้างไอ้ตัวนี้ ตัวปลาวาฬของหนูที่หนูได้เป็นไงชอบไหม โอเคไหมก็ถือว่าเก่งพอได้ใช่ไหม
แต่พอได้แต่แค่สู้เรียนเคที่พูดว่าไก่ไม่ได้
แล้วหนูก็นี่ลิปดาก็มา <laughs> นี่ไงลิปดาก็มาจัดไว้ในกล่องเตรียมอันไหนชุดไหนที่เต็มแข่งตอนนี้ นี่ก็เป็นชุดของลิปดานะครับเบเบดไว้บริษัท
อันนี้หนูยังไม่แน่ใจว่ามันโหดกว่า
อ่ะเดี๋ยวไปลองซ้อมก่อนใช่ไหมโอเคงั้นก็อ่ะเก็บดาเก็บก่อนโอเค ครับ
พ่อหนูว่ามันจะใช้ได้อะ
โอเคนี่ อันไหน
อันนี้
ครับต่อไปลิปดาจะลองใช้สู้ในสนามเล็กนะครับ ดูซิสนามเล็กว่าจะเป็นยังไงมาโดนกับพ่อ มาสนามเล็ก
เฮ้ยเปลี่ยนหมดแล้ว
มาลองดูอ่ะลองดูนี่นะครับปะทะแมงป่อง
แม็กมอง
มา
บิดนี้ปะ
ไม่รู้เจอแมงป่อง reset three two one go shoot ว้ายกระเด็นออกทั้งคู่เลยเอาใหม่เอาใหม่ครับโอ้สนามแทบพังอ่ะ
เมื่อกี้มัน
เอาใหม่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 
ยืนเมื่อกี้มันกระโดดแบบนี้แล้วก็มาชนขาหนู
หรอมันรุนแรงมากเลย ใช่รุนแรงมากเลยเอาใหม่ งั้นรอบนี้
หนูกลัว ว่ามันจะบดโดนหน้าหนู
นายปลาวานตัวนี้เจอปลาวานตัวนี้นะครับมา
อันนี้หนูจะเรียกหนูตั้งชื่อมันว่าตุงตุงตุง
สนามเล็ก ตุงตุงตุงมา reset three two one go shoot แล้วตกแล้ว ตกแล้วว้าว เอ้ยเอ้ยไอ
ชนะ
โอ้ย
ป่ะ ชนะป่ะ
ใช่เหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ทัน
เอาอันนี้
มองไม่ทันเดี๋ยวตัดสินใหม่เอามา
slow motion
ไม่ทันเอาใหม่นะครับ Ready set ยังไงนะรอบนี้เพราะอะไร 3 2 1 go shoot ว้ายกระเด็นออกโอ
อันหนูแรงก้ว่าหนูแรงกว่า
จบเลยเอาใหม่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 
อันได้ 2 คะแนน
รอบสุดท้ายมา Ready set
อันได้ 2เท่ากับ4เลยนะ
3 2 1 go shoot นะครับโอ้ย มาแล้ว นี่สนามลิปดาทาสีอย่างเท่ เสมอครับทีนี้ตัดสินมาตัดสินตัดสิน รอบนี้แหละลิปดาเสร็จแน่ Set 3 2 1 go shoot โอ้ยเอาใหม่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  ยังไม่ลงสนามเอาใหม่ ใหม่นะครับรอบตัดสินนะครับ
มันกระเด้งมากแล้วก็เขียนชื่อว่าลิปดาเลย
รอบตัดสินนะครับ Set 3 2 1 go shoot โอ้ย เอาไม่เอาไม่
กระเด็นเลย
ไม่ใส่แน่นๆดิลุง ไม่เข้าใจ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคน
ไม่นะครับมารอบตัดสินครับมารอบตัดสิน Ready set 3 2 1 go shoot ว้ายกระเด็นออกทั้งคู่ กระเด็นออกทั้งคู่ครับโอเคถือว่าเสมอกัน
ลิปดาจอมแก่น